สวัสดีครับ วันนี้ก็นำเข้าแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นสายเลือดดู่อสูรแดงโลหิตนะครับ เป็นไก่สาว นำเข้ามาจากป.วุฒิฟาร์มนะครับตัวนี้ สายนี้ก็จะเป็นไก่เดินเตะนะครับ แข้งลึกตีแผลดีเท่าที่สอบถาม อาจารย์ไก่นะครับ ก็จะมาพัฒนากับสายเลือดซุ้มราชันนะครับ พวกนี้ โอ้สวยนะครับตัวนี้ ไก่สาวพร้อมไข่ ชุดนี้ มีไข่มาด้วยนะครับหนึ่งใบ นี่นะครับมีไข่มาด้วย จริงๆสวยนะครับ สีไปทาง เยียพยักเลยครับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสายเลือดดู่อสูรแดงโลหิตสังเวียนแตกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ